เนี่ย
สังกะสีมันนั่นนี่ผุเนาะ
ฮะ
นะอะไรกัน
อือหือ
เอ๊ะมันต้องซื้อแล้วเดี๋ยวแผ่นเรียบมันเนาะ
ครับปิดไว้ครับ
เออเรียบ
อืมคิดนะอย่างนี้นะ
แล้ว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 
เกาะตัวนี้ได้เหมือนกัน
ครับ
เป็นตัวมัน
อืมอ๋อมันเกาะนั่นเอง อ๋อ
เกี่ยวไปมัดมัด ให้มันขึ้นมาเดี๋ยวผมให้ ได้โทรศัพท์
โอ้จะลึกเนาะ
เจ้า
กระแทกดินขาวเช็ด
อืม อืม
ตรงนี้นี่ก็ลงของมันได้ มันใหญ่กว่าเปิ่นแล้วมันซน เออ มันก็ดูเลยกิน เจ้าของมันหัก ไอ้กล้องเล็กสี ลองจับมันก็ว่า เจออยู่ บันไดน้อยหน่อย
น่า
สั้นกัน
สั้นกะ
โอ้ ก็บานวะ
น่า
มาสมาดำ
อยู่กันน้อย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 เดียว
เจ้า
โอ้ก็บานนะถ้าได้สั้นๆเนี่ยรู้
สั้น
ดูตำแหน่งมันหัว
ไฟฉายซองมาหันย้ายสอบไฟฉายมันกำหรอ
ไม่ใช่ฮะน่ะ
บาหันนอนมันลึก
บ้านน่ะ
ดูบอกผมสามเมตร
เอา เออขอเอาเอา
เอามาเลย หนึ่งสองสามสี่ขึ้นมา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 มาละมา
ได้ปะ
โอ้โห
นี่ลง
โอ้โหโอเค
มัน
แน่นอนว่ะ
โอ้โหฟังโห
ขอกำเลย
สวัสดีครับ
เขาฝาเสาะฝามาปิดนะครับ
เอาใหม่คิดเอา
โดนลงไปงั้นนะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 ตีตีเดี๋ยวมันตื่นมันเร็วลงมาก่อนเช็คออกครับ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวกัน
มันสด
โอ้ยขวัญมาขวัญมาน้องเฮ้ย
อ๋อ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 ขอบคุณหลาย
ขอบคุณนะเจ้า
เอาก่อนก่อนโต๊ะพอจับพอจับ
ตีตีปดเจอ
พอจับไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ตีปดเจอตี
เอ้าเดี๋ยว
เดี๋ยว
ดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เตะเตะ
เจอไว้
หลายหลาย ละตัว
โอ้น้ำตกเนาะ
โจกแหละ
ห้องห้องมาวันละปะห้องมาให้โชคไหม
ห้องมานี่ ตีวานก็ ขึ้นหลังคาเนาะแล้วคนตกลงมา
ฮะ
มาขึ้นหลังคาเนาะแล้วคนไปห้อง
มันหิว
ดู
กี่ชั่วโมงแล้วครับตก
ฮะ
ตกตั้งแต่กี่โมงละ
อัน
หายไป
ประมาณชั่วโมงอ่ะ